สวัสดีจ้า สวัสดีปี 2025 สนปี 2026 จ้า ห่อซอดอกไม้ กับบริวารเราจะให้แต่หมอลำเรื่อง อันนี้จ้า ไป ให้ อ้ายพี่น้องให้ ไอ้นิกแล้วก็ กับหมู่นางกับเพื่อนเบาแก้วจ้าที่เขาประเด็นน้ำพระเจ้าอยู่บ้านพี่น้องเขาเจ้าเตรียมของเตรียมงานอยู่ มื้อนี้เบิดมื้อบ่ได้เข้าไปเลยจ้ะ มาแต่งาน น้องลิงแล้วก็มาบ้านบ่ทันไปไสเทื่อจ้ะ พี่น้องจ๋าปีใหม่มาแล้วเนาะจ้าน่าจะให้พรเด้อจ้า ผีที่ให้พรจ้า ปีใหม่มาแล้วขอให้ทุกทุกคนได้ในแก้วอันประเสริฐมงคลในสากลคนลือชื่อเสียงหนังเปรี้ยง คนทั้งเมืองอยู่เทียมใดให้มีหลายเลือดเปิ้นเงินให้มีร้อยบาท ร้อยล้านบ้านให้มีร้อยชั้นแสนกันแม่กระได ขอให้เป็นผู้มั่งคั่งเยาอังเนามโนเด้อเจ้าค่ะเด้อร่ำร่ำรวยรวยบ่เจ็บบ่จนนะจ๊ะไป นางกะสิเข้าไปในบ้านผู้เดียวเนาะ แต่ว่า ในเฮือนเขาน้องเมยก็ยังสิเข้าไปเฮือน เขาอ้อยบ่
อืม
เข้าไปเฮือนเบาอ้อยเขาลอยเนาะ เขาน้องทำ ให้อยู่เฮือนใช่นะ
จักแหละ
อยู่บุญอยู่ยุ
ถ้าถามเบิ่งอีเมลแล้วว่าเราสิเข้า
เขาที่ว่ามาลากเงินกูบอกกูเชื่อว่าหามันเจือเด้อนะ บ่ได้ไว้ในห้องไหน แต่คือว่ามันหลาย ไปพี่น้องก็ควันที่หายโมก็บ่ได้มีหยังดอกไม้โอ้ย บ่ได้มีอิหยังดอกพี่น้อง บ่ได้เป็นอิหยังมาของขวัญดอกกันนะจ้าก็ตั้งใจเฮ็ดเฮ็ดด้วยใจนะจ้าเนาะ บ่ได้เน้นเงินดอกพี่น้องเน้นความสวยงามมูลค่าก็บ่พอสลายดอก ซอ 5,000 กีบซอ 10,000 กีบจ้า ก็เฮ็ดให้มันหรูหราบ่ได้เน้นเงินจ้า ไป
เพลงเขาลองสด แพ็คขนม
จ้าเอสวัสดีทุกท่าน
สวยเลยเลยไปใส่ต่อ
อันของสำรวยตัวนี้เฮ็ดอาหารอันของสำรวยโอ้ สบายดีเจ้าสบายดี
ทำของสำรวยค่ะ
ผมกำลังเงือบเงือบเลยทางผม
มาเพลงมา
มันบ่ดังดอก นี่จ้าบ่ได้มีหยังมากมายบ่ต้องถามมูลค่านะคะ ฮัลโหลสบ ดีเจ้า
อ๋อสบายดีสบายดี
ของขวัญปีใหม่สำหรับเพื่อน
เอาคือเลิศแท้
บ่ต้องว่าถึงมูลค่านะคะความสวยงามมันก็เฮ็ดด้วยใจจ้า
ว้า
เฮ็ดตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดมานี่ฮะก็ได้เจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
อันนี้เป็นครั้งแรกนะนี่นะตั้งแต่นี่ ว้า
งามบ่
งามคิดว่าเจ้าสิเฮ็ดไปให้หมอลำซะดอก
กับมีส่วนอยู่กระแบ
อ่
หมอลำก็
ง
า
มี
ก่อนให้หมอลำก็ให้หมู่ก่อน
อื
หลังจากนี้
ม จะเอาคืนมา
มืองานตกอะให้
ไอ้คืน
อ๋อโอเคขอบใจหลายๆ
หมอลำ
งานก็มอบให้
เด้ อ
ไม่ได้
หมอลำ
ว้าย
พี่น้องเบิ่งหนึ่งก่อนนี้
อันนี้อ้ายรักเจ้
สวยงามมาก
เห็นเหี่ยเป็นพวงเป็นพวงมากคิดว่าจะไปให้หมอลำ
าร่ำร่ำรวยรว ยสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเจ้า
ของขวัญปีใหม่
มือมาล้ำสิเอาคืนมันบ่
บ่
บ่ตี
มีเขาเฮ็ดเพื่อไว้แล้วโอ้ย
อ๋อบ่ ได้เอาไปให้มาล้ำเป็นบ่
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
แม่น ไอ้กระโต้หมอลำก็ได้จ้า
มื้อนี้เจ้าสิไปเจ้าคือเหตุงานเป็นพิเศษ
สิมานี่บ่
คืองูเหลือมมาหากินบ่
แม่นอยู่กูสิว่า
นี่คืองูเหลือมแม่ไข่นี่นะ
นางเอกเนาะ
เอาพี่มานั่งพี่มานั่งข้างผู้บ่าวพี่
เลิศเลิศมันนี่แต่งตัวเลิศ
พี่มานั่งข้างผู้บ่าวผัวเขาพี่
มา
เมียเขาก็อยู่แถวนี้แหละมา นั่งพี่ข้างพี่
นั่งใกล้อาจารย์นี่มา
ถ้านั่งข้างอ้ายนี่คือสิอบอุ่นกว่าใด
เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้
นั่งซะนั่งนั่งนั่งอยู่ใส่ก็ได้เอา
เนี่ย อย่านั่งใกล้คนรอ
นั่งให้พี่นี่กำลังนั่งไม่นี่นะ
จ้า
เจ๊มาลาเฮ็ดดอกไม้มาให้ก่อนก็คือบ่ได้เห็นมีหยังให้เจ้าบัดนี้
บ่เป็นหยังจ้าให้ด้วยใจ
คือมีความรู้สึกผิดนี่บ่มีหยัง
มี
มีพันป่าเนาะกินพันป่าก่อนซะก็ได้
เอาเบียร์จะกระพองกันแล้วดอก
โดย
มีเบียร์เย็นๆไว้ถ่ายอยู่
นั่งนี่ก็ได้มั้ยนะ
ได้จ้า
นั่ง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 เชิญนั่งเชิญนั่ง
หลายคนแห่งก็ว่าอีอัมมาลากากี่มึงอย่าเป็กหลาย
เนี่ย
เครื่องดอกเครื่องดื่มน่ะย่างจริงๆแล้วนะพี่น้องนั่งย่างผ่านก็เมาแล้ว
มันได้กินซื่อมันก็เมาแล้ว
แอลกอฮอล์มันแรง แอลกอฮอล์มันแรงอยู่ในตัวอยู่แล้ว
จะไปเก็บไว้บูชาพี่น้องนี่นะจะไปบูชาไว้อยู่เทิงหญิงสักก่อน
สำหรับคืนนี้บ่
สำหรับคืนนี้
สำหรับคืนนี้คืนต่อไปก็
เมื่องานก็สิตกเป็นของหมอลำนี่แหละ
นาน
เดี๋ยวจะบอกว่า FC เมืองไทยครับวันนี้เจอมรามานี่
โดยอายเพิ่นก็มาไทยพี่น้อง
ครับ
มาไทยพุ่นละจัง การแล้วงานเนาะจังสิได้กลับหน่อยเนาะ
ขอบคุณ FC เมืองไทยที่อุดหนุนอมราที่ติดตาม
โดยขอบคุณเจ้าโดย
ครับ วันนี้เป็นวันดีวันเขาดาว
แมนผม มื้อนี้เป็นมื้อปีชนปี
ครับ
25กับ26ต่ำกันโอ้ยย่านท้องอยู่ผู้บ่าวก็บ่มีจักคนอายมาน่ะแทนที่สิหิวมานำแน่
ติดมาแล้ว
บ่แม่นมันตันแล้วบ่นี่นางเนาะ
มันตกรถ ติดมาเนี่ยมันตกรถ อุตส่าห์ติดมาให้แล้วนะ ขับแรงเกินไป 105 106เลยตกรถ
เฮ้ยไอ้ ซื้อระเบิดเลขแล้วนั่นคอยโต
วันนั้นน่ะ พี่รู้เลยว่าอำมาลาถูก
โอ้ย เอารถไอ้ก็รถ
รถบักขวัญน่ะ
เบ้าควันมันมาจอดเฮี้ยงกันคอยละซื้อซะซองอันซองป้ายนั่นเออพอได้กินซะ
ไอ้ลูกงัวน้อยก็มาร้องแอะ แอะอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ขวัญบอกเนี่ย
เจ้าก็นำแต่88ทะเบียนบ้านเอ่อหูละร้อยละร้อยคุณร้อย
ใช แล้วก็เอาทะเบียนบ้าน
หมอกซะของนางอำมาลากากี
ก็ออกมาว่าเฮ้ย ออกมาเอ้ามาอำมาลาถูกแน่ พี่รู้ แล้วทีเนี้ยเนาะอ้าวอำมาลาถูกแล้วถูก50 บาท
อ่ะคืนนี้ได้สมุนี่ดิเล็กแล้ว
ซื้อน้อยไป
มันนี้เรียกแล้วงวด
ซื้อไปแล้ว
ลอง ซื้อ ไอ้เพิ่นชวนมาโรงงานนะจ๊ะ
สาวกระโปรงใหญ่ หลายๆคนมันจะงามเนาะ ครับผลิตแบรนด์พอ
อ้าวบาทนี่
เอามาล่างาม
One two three four อะไรหลายท่าน
รปภ
ได้แล้ว3 ลูก 4 ลูกแล้ว
เอาให้เลือกหลายๆหน่อยเลยเนาะ
เขาเจ้านั่งกินเลี้ยง โรงงานเนาะพนักงาน เลี้ยงพนักงาน
คอยสิ
โรงงานอ้าย
เดี๋ยวจะมาส่งลูกก่อน เฮ้ยแล้วนะ
คุณพี่นะคะคุณพี่จากโรงงานจะแจกเสื้อให้พี่ๆจ้าแจกเสื้องามๆจ้าจากแสงคำน้ำดื่ม บ้านนาหัวคำเจ้าค่ะ
บ่ทันได้บ่คะ
เสื้อแบรนด์จากโรงงานน้ำดื่ม เธอใส่ได้เธอก็ใส่ได้
ใส่สีใส่
ใส่ตัวเอ็มนะเจ้านะ
ใส่เดียวกันก็นั่น
น้ำได้ได้แล้ว
น่าเอาตัวสีนี่นะ
เจ้าก็ M ใช่ไหม
โดย
M แขนยาวใช่ไหม
โดยได้ค่ะไหนก็ได้ จ้าขอบคุณจ้าขอให้ร่ำรวยๆบ่เจ็บบ่จนเด้อเอ้ยเด้อ
แสงคำจงเจริญ
ใส่ผักเลย
ใส่เลยจ้า เขาเจ้าใส่เป็นทีมเลยพี่น้อง พนักงานในโรงงานเขาเจ้าก็ใส่สุคนนะ พวกผีมาแจมก็ได้ใส่คือกันจ้า นะคะ สวยจ้า สวยสวย สวยสวย งามหลายเจ้า งามหลาย
สีชมพูสวย
แต่เพิ่นนำมาแจกกันปีใหม่นะพี่น้อง สำหรับลูกค้าของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ
ซีมิน
สวยจ้า สวยสวยจ้า
ซีมินสีใหม่จ้า
นางก็ชัดเจนนะ เพราะว่าใส่ชุดลาบมานะ แม่ก็เลยเป็นนั่นนี่ ก็เลยกลายเป็นพนักงานแสงคำเจ้าค่ะ พี่น้องจ๋า มารับพาจากกันเลยจ้า อาจจะอยู่บ่เดิก พี่น้องก็จะได้กลับ ความมืดกับซอยงานนั่น บ่าวแก้ว เขาดาวแล้ว แล้วก็สิได้กลับนะพี่น้อง